สวัสดีจ้าจุงคนมักหวยมาแล้วจ้าการสวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะแล้วก็ FC ที่น่ารักทุกคนก็กลับมาพอกันอีกแล้วกับแนวทางฮานอยของงวดวันที่ 12 กันยายน 2563เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สวัสดีสมาชิกทาง YouTube ด้วยเนาะค่ะ กามื้อนี้เฮามาลงให้ตอนดึกเลยเนาะพี่น้องเพราะว่า ยามบางเว้นบ่ค่อยว่างแหมพี่น้องเนาะก็ FC เพิ่นก็ขอมาเนาะค่ะเนาะก็ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่างอีหลีเนาะค่ะเนาะคันว่างก็ลงให้เนาะพี่น้อง ก็คันมันบ่ว่างก็บ่ได้ลงเนาะค่ะเนาะก็ขออภัยสมาชิกหรือว่า FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะก็มื้อนี้ก็เลยมาลงให้ตอนกลางคืนเลยเนาะพี่น้องเนาะอาจสิดึกแน่จักหน่อยเนาะพี่น้องก็อดหลับ อดหลับอดนอน <laughs> มาลงให้เนาะค่ะเนาะ ก็มาเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะว่า มื้อนี้มันสิมีตัวเด่นอีหยังมันสิเข้าอีหยังเนาะค่ะเนาะ แนวทางฮานอยเนาะค่ะ สามน้อยเลยเด้อพี่น้อง บ่ต้องคิดอีหยังหลายเนาะค่ะเนาะสามน้อย เนาะค่ะ วันที่12เนาะค่ะเนาะ12เดือน9มันค่ะ63เนาะค่ะ เด่น อันนี้เราก็สิเอาสูตร ดวงดาวคือเก่าแล้วก็เอาสูตรใหม่ที่ว่าเราคัดตัวเด่นออกมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะอันสูตรดวงดาวของเราก็มี เมื่อวานมันออกเด้อเมื่อวานมันออก129 129กับ28เนาะพี่น้อง แต่ว่าในกลุ่มเราเมื่อวานนี่ให้รูดหาเนาะค่ะ รูดหามันไปเข้าฮานอยพิเศษเนาะค่ะเนาะผู้ใดสายรูดก็ได้ไปเนาะค่ะแล้วก็ VIP ให้รูด6เนาะค่ะเนาะเมื่อวานนี้ VIP นะคะ มาเมืองตัวเด่นกันเนาะค่ะเนาะสูตรดวงดาวของเฮาเด่น3 4 5เด้อพี่น้อง แล้วก็1 2 3เนาะค่ะ1 2 3นะคะ ดวงดาวของเฮาก็จะมี6 3แล้วก็4เนาะค่ะ แล้วก็สูตรตัวเด่นของเฮาอีกสูตรหนึ่งก็มี1มี2มี3มี4เด้อพี่น้อง แล้วก็มาเมืองเด่นวิ่งรูดเนาะค่ะ เด่นวิ่งรูด เด่นวิ่งรูดของเฮานี่ก็สิให้เด่นวิ่ง2ตัวเนาะค่ะเนาะแล้วก็เดี๋ยวเฮาจังไปรูดกันที่หนึ่งเนาะค่ะเด่นวิ่งรูดมี3กับ4เนาะค่ะ3กับ4ตัวเด่นของเฮา ชนกันเห็นบ่ เฮาก็สิวิ่นเอาในสูตรนี้ล่ะพี่น้องเห็นบ่3กับ4ชนกัน วินเอาในสูตรนี้ล่ะ เนาะพี่น้องมันสิมาบ่ เนาะค่ะ3เฮาก็สิมี31 32 31 32เนาะค่ะเนาะแล้วก็34เด้อพี่น้อง34ต่อมา4เด่นก็สิมี41 42เนาะค่ะ41 42เนาะค่ะ สูตรนี้ก็มีแนวนี้นะพี่น้อง เมื่อวานมันออก28 29เฮาก็กัน21ไว้ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ21เพื่อมันมาเนาะค่ะ ได้ทั้ง3น้อยเลยเด้อพี่น้อง โอเคเนาะค่ะ หลักร้อยของเฮา หลักร้อยมันนี่มี1กับ2บ่ชนเลยเห็นบ่ บ่ชนเลยแต่ว่าก็อยู่ในสูตรนี้เนาะพี่น้อง3ตัว3ตัวของเฮามื้อนี้มี นี่เลยนะพี่น้อง2 3 4เนาะค่ะเนาะแล้วก็2 3 2มันสิมาหามบ่3 4 2กับตัวเดียวกันแล้วเนาะพี่น้อง3 4 1 1 3 4นะคะ2 3 4เลขงามแล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็มีหยังอีก2 3 2เนาะค่ะก็งามแล้วเนาะค่ะ มีซ้ำนี่ล่ะมันมีหยังหลายหรอกเด็ก เลข3ตัวเนาะพี่น้อง เมื่อวานนี้ฮานอยพิเศษมันออก705มันบ่705กับ90เนาะพี่น้อง705กับ90เนาะค่ะ กะกันไว้เด้อพี่น้อง กันไว้ก็คือ05ก็สิมา15เนาะค่ะ15 51เนาะพี่น้อง90 90สิมาหยัง อาจสิมา60หรือว่า80จังซี่เนาะพี่น้องหัวทิ่มหัวลงก็ได้เนาะค่ะนี่2ตัวนี้เนาะค่ะ ประมาณนี้เนาะพี่น้อง อันนี้คือตัวกันของฮานอยพิเศษเนาะพี่น้องเอามาจับร่วมกันเลยเนาะค่ะสูตรเดียวกันเนาะค่ะ ได้จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ เข้าใจบ่พี่น้อง สำหรับเด่นวิ่งลูดลูดหยังลูด3เด้อพี่น้องลูด3ลูด3ตัวเดียวจบเลยเนาะพี่น้องเนาะปังเนาะค่ะ ก็สิได้จังซี่เด้อบาทที่นี่ หวยไทย หวยไทยเดี๋ยวเฮาจังลงแยกเนาะพี่น้องเนาะหวยไทยเฮากะ คำนวณแล้วล่ะ หวยไทยเนาะพี่น้อง คำนวณแล้ว แต่ว่ายังหาเวลาลงบ่ทันได้เนาะค่ะ เดี๋ยวจังแยกคลิปกันเนาะพี่น้องเนาะร่วมกันบ่ดีเนาะค่ะเดี๋ยวสิหาบ่พ้อกัน เดี๋ยวหาคลิปบ่พ้อกันเนาะค่ะกะมื้อนี้กะเอา Hanoi ไปก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยว สิหาเวลาลงให้เด้อพี่น้อง ช่วงนี้บ่ค่อยว่างอีหลีเด้อพี่น้องเด้อก็ขออภัยกะอยากให้สมาชิกทุกท่านเข้าใจเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยว่างอีหลีเนาะค่ะ หวยไทยของเฮานี่รู้สึกว่ามันสิอั้นแล้วเด้อพี่น้องมันสิอั้นแล้วมันสิอั้นแล้วแต่ว่าสูตรของเฮานี่ก็ ก็ได้เนาะพี่น้อง สูตรของเฮาก็ มันจักสิมาบ่มาเนาะพี่น้องเนาะคือว่านั่นล่ะ ย่านมันไปถูกเลขล็อกเลขอั้นเขาเจ้าเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจั่งใดก็สู้เพิ่นบ่ได้เนาะพี่น้อง หวังว่าสมาชิกทุกท่านก็สิเข้าใจตรงกันเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า มันก็ถืกยากขนาด Hanoi เฮายังถืกยากเนาะพี่น้อง Hanoi แล้วก็หวยลาวเนาะพี่น้อง หวยลาวมื้อนั้นมื้อใดว่ามื้อวานเป็นจั่งใดได้บ่พี่น้อง หวยลาวเนาะค่ะ หวยลาวได้เข้าอยู่เด้อพี่น้องให้รูด3แม่นบ่ มื้อวานให้รูด3แล้วก็ Hanoi ของเฮาเข้าแม่นบ่มื้อวานนี่มื้อก่อนมื้อใดมื้อก่อนเข้า02เนาะค่ะเนาะ เข้า02มันออก320เนาะค่ะเข้า02ไปเนาะค่ะ แล้วก็หวยลาวของเฮา หวยลาวรูด3เด้อพี่น้อง รูด3มันออกหยังฮู้บ่มันออก30เนาะพี่น้อง30มันบ่4230เนาะพี่น้อง230ออกตัวเดียวกันกับอัน Hanoi เลยเนาะค่ะเนาะ4230 4230นี่2ตัวล่าง42 3ตัวบน230เนาะพี่น้องมีบ่ มี23ตัวหน้า นี่23มีแต่ตัวโตดเนาะค่ะเนาะให้รูด3รูด3มันออก30เนาะพี่น้องก็สิได้กันไปอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะเดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวสิหาเวลาลงให้อีกเนาะค่ะ มึงอันนี้ไปก่อนเนาะพี่น้องเอา Hanoi ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ Hanoi ไปก่อนกลับมาลงให้แล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวสิลงหวยไทยให้อีกเนาะค่ะแยกคลิปกันดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันสิหาบ่พอเนาะพี่น้องกะอันนี้ก็เอาฮานอยไปก่อนเนาะพี่น้อง กะรูด3ไปเนาะค่ะ รูด3ไป3 3 1 3 2 3 3 3 1 3 2 3 3 3 4 3 5ก็ว่ากันไปเนาะพี่น้อง เมื่อวานมันออก28บ่แน่มันอาจสิมา32 23เนาะพี่น้องเพราะว่า28 8กับ3ตัวเดียวกัน เนาะค่ะ กะพลิกแพลงเลขไปอ่ะพี่น้องมันกะ บ่นี่ดอกเนาะพี่น้อง29 29 30จังซี่เนาะ แล้วก็29 28จังซี่เนาะหรือว่า39จังซี่ก็ได้28มันมาแล้วอาจสิเป็น27ก็ได้เนาะพี่น้อง อิหยังก็เกิดขึ้นได้คือว่านั่นล่ะเพราะว่า เอาแน่เอานอนกับมันบ่ได้เนาะพี่น้องทุกมื้อนี้เฮาก็ว่าไปตามสูตรเนาะค่ะเนาะค่ะมันเข้าก็ถือว่าดีหลายเลยล่ะพี่น้องแต่ว่าสูตรของเฮานี่4ตัวนี่มาอยู่เด้อพี่น้อง4ตัวนี่เข้าดีอยู่เนาะค่ะ เข้าดีอยู่เข้าทุกมื้อก็ว่าได้เนาะพี่น้องเพิ่งเสียมาลงให้เนาะค่ะ ก็สิได้ประมาณนี้เด้อพี่น้อง2 3 3 2ก็งามเนาะค่ะก็สิบ่กล้าขีดเส้นใต้ <laughs> เพราะว่ามันเน้นไปมันก็บ่มาพี่น้องต้องรูดอย่างเดียวเนาะค่ะรูดอย่างเดียวรับรองปังเนาะค่ะ อันนี้ก็ อธิบายให้เข้าใจกันแล้วเนาะค่ะเนาะ เล่นหวยซุมื้อนี้มันต้องรูดอย่างเดียวเด้อพี่น้อง ก็สำหรับมื้อนี้ก็คือสิโดนแล้วเนาะค่ะเนาะอาจสิเบื่อกันแล้วเนาะค่ะเดิกนำเนาะพี่น้องก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์ให้หลายๆเนาะค่ะเนาะก็ขอบคุณทุกท่านที่รอคอยแล้วก็ติดตามเนาะพี่น้องแล้วก็มื้อนี้ ก็สิขอลาไปก่อนละเด้อพ้อกันใหม่มื้อรุ่นเด้อพี่น้องเด้อก็ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงปังๆมั่นๆทุกคนจ้าสวัสดีจ้า